สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มีข่าวเกี่ยวกับประเทศนอร์เวย์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็เมื่อวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่โตในนอร์เวย์เลยค่ะ เพราะ ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเอมมานูเอล มาครอนได้เดินทางมาเยือนประเทศนอร์เวย์อย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีโจนัส กาวสเตอร์ ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการ มาเยือนอย่างเป็นทางการในรอบ 41 ปี ก็ทำให้เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ประเทศนอร์เวย์ต้องจารึกไว้เลยนะคะในประวัติศาสตร์ ทางประธานาธิบดีมาครอนของฝรั่งเศส แล้วก็นายกสเตอร์ของนอร์เวย์นะคะ ก็ได้มีการลงนามข้อตกลงเชิงกลยุทธ์โดยเน้น ด้านความมั่นคงเป็นหลัก แล้วก็ยังมีการลงนามในข้อตกลง การขนส่งคาร์บอนไดออกไซด์ข้ามพรมแดนระหว่างประเทศฝรั่งเศสแล้วก็นอร์เวย์ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ทุกคนเป็นโครงการขนาดใหญ่ของนอร์เวย์ซึ่งมีความสำคัญอย่างมาก เดี๋ยววันหลังเนี่ยถ้ามีเวลาก็จะทำคลิปเล่าให้ฟังนะคะว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นยังไงบ้าง